ต่อดิ รออะไรอ่ะ มาดิ อุ้ย มาแล้วครับ สองอัน สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ปี 2021 นะครับ แน่นอนปีใหม่ก็ต้องเกมใหม่สำหรับเพื่อนๆในปีที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างครับ สำหรับผม แย่ แย่ถึงแย่ที่สุดครับ หลายๆเรื่องโหดร้ายมากจริงๆสำหรับผมก็เลยหายไปครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง Happy New Year ครับ ขอให้มีความสุขในปีใหม่กันนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรขอให้สมหวัง มีคนรักดีๆ มีงานดีๆ ถึงแม้จะเจอวิกฤตโควิด ต้องอยู่บ้านกันก็ตามครับ แต่เราจะผ่านไปด้วยกันครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Apex Legend ครับ ซึ่งผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมชอบมากเลยเกมนี้ แต่ก็เล่นกากากดูแรงเถอะครับเนี่ย Silver เลยเล่นมาตั้งนานเวลเท่าไหร่ละ60 ได้แค่นี้ วันนี้ผมสะสมไอ้นี่มาเนี่ย Apex Pack เพื่อจะเปิดหาอะไร หาของทองครับ ซึ่งเกมนี้อัตรา drop มันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ นี่ตั้ง 7.4 เยอะนะสำหรับผมคิดว่าเยอะนะ จากการคำนวณน่าจะสัก 13 กล่องจะได้หนึ่งตัว ซึ่งเราก็จะมีโอกาสเพราะเรามีตั้ง 22 เห็นไหมเนี่ย แล้วสิ่งที่ผมอยากได้คือ skin สีทองแน่นอนอยู่แล้ว ขอเป็น Bloodhound หรือไม่ก็ Revenant ครับ เพราะตัวอื่นผมไม่ค่อยเล่นตัวนี้ได้มาก็มั่วๆ ไม่ได้เล่นเลยครับ เล่นไม่เป็น skin ปืนอยากได้ R99 นี่ อันนี้ที่เหมือนคิด โอเค อันนี้ไม่มีตังค์เติมครับ <laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ชึบ ไม่มาเลยปะเนี่ย ไม่มี ไปอันหนึ่ง เกลือ จัดกันต่อเลย มาดิ โอ้โห <laughs> แต่อันนี้ผมก็อยากได้ ได้ครบ1,200ไว้แลกสีทองได้อันหนึ่ง ถ้าจะไม่ผิด ต่อดิ รออะไรอ่ะ มาดิ อุ้ย มาแล้วครับ สองอัน จริงไหมเนี่ย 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 หุ้ย ของจริง โอ้โห ปีใหม่ จริงๆครับ ปีใหม่ สุด นี่แต่ตัวนี้ผมไม่มี ช่างมัน ไม่ใช้ ใช้ปืนนี้ ปืนนี้นี่ เด็ดจริงอันนี้ ของจริง จัดกันต่อดีครับ 19 อ่ะ โอ้โห โอเค ให้อภัย ให้อภัย เมื่อกี้ได้เหมือนกันนะ นี่ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะได้ก็คืออันนี้ นี่ ไอเนี่ย อ่านว่าอะไร เฮียรูม แฮรูม ชาร์ต อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค เดี๋ยวเวลาไปกันต่อ 18 ต้องมาแล้ว เงียบกิ๊บ เฮ้ย เงียบจริงไง กดที่เผลอไปดิ ใครชวนไม่เล่นไม่เล่น โอ้โห อะไรเนี่ยอุ้ย ได้นะตัวนี้ผมเล่นนะใส่เลย นี่อะไรเนี่ย
If I can be honest, I just like the killing.
โอ้ ฉันชอบการฆ่ามั้งอ่านไม่ออกแปลไม่ได้เหมือนกันมั่วครับโอเค กดไปดีเผลอ โอ้โห จบแล้ว ยังอ้าวโอ้โห มาใหญ่ เหลือ15กล่องครับไปดิ สีม่วงสีม่วง สีม่วง สวยอยู่สวยอยู่ ใส่ดิ14เผลอดิเผลอดิ เผลอโอ้โห มันรู้แล้วมันรู้แล้วเราต้องออกไปรีเซ็ตหน่อย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว นี่เนี่ยได้ใหม่โคตรเท่ลาว กดที่เผลอ สุดนี้ได้ ไม่ได้แหละ เฮ้ย รัวๆครับ โอ้โห ขอสักอันได้ไหมเนี่ยเอ้ยอันนี้ <laughs> สีน่ารักจังใส่ไป เฮ้ยอันนี้แบ๊วกว่า ใส่เสร็จแล้วก็จัดต่อไปดิ โอ้โห ไม่มาหน่อยละของใครวะเนี่ย เท่ดิ ไม่รู้ กดมาอีกหนึ่งเหลืออีก9ต้องมาแล้วต้องมาอุ้ยมาครับมา มาแล้ว แล้วค่อยไปดูอ๋อโลบ้านี่มีชื่ออยู่ใช่ไหมตัวนี้เดี๋ยวผมจะซื้อเนี่ยตัวเนี้ยโลบ้าเนี่ยตัวที่ ตูดสวยๆ <laughs> อันที่9ต้องมาแล้ว ไม่มาครับ8มาโอ้โห เฮ้ย ไม่มาจริงดิของที่อยากได้ทั้งหลาย ขอให้ พลังแห่งแร พลังแห่งคอมมอน รวมพลังกับคอมมอนอีกอันนึง ทำให้กล่องต่อไปได้ Legendary ต้องมาแหละโอ้โห รออะไรอ่ะ เนี่ย โอ้โห ไอหุ่นกระป๋องเอ้ย ร้อนละร้อน <laughs> 5อันสุดท้าย เข้ามาดิครับ จบมาดิครับ โอ้โหบัตรฮาว ใส่ไปเพราะผมไม่มีอะไรเลยโอเค อันนี้โอ้โหมันต่างจากเดิมตรงไหนเนี่ยโอ้ย อะไรครับเนี่ยโลบายก็โอเคเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้3อันสุดท้าย epic ครับ epic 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 โอ้โห ไม่ได้อยู่นะสี เฮ้ยมีมอไซค์ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ skin นี่หว่าไอ้พวงกุญแจรูปมอไซค์ โอ้ โอเคโอเค ติดใส่ดิใส่ดิใส่ดิอ๋อใส่ไม่ได้ โอเค <laughs> 3อันสุดท้าย ต้องมา แล้วมาแล้วครับมาแล้วสีทอง มา โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ตัวฮิวครับ <laughs> โอ้โห เนี่ยก็ใส่ไปดิ2อันสุดท้ายกดไป โอ้โห จบ อันสุดท้าย นี่สวยกว่าอันนี้กว่าสีฟ้า ไม่ต้องกลัวครับเวลาโดนยิงไม่ต้องถามเลยทำไมไม่เนียน อันสุดท้ายครับขอให้อำนาจแห่ง12ราศีแห่งโกเซนเซเซย่า ฤทธิ์หมัดดาวเหนือผู้ดอนเทวะทั้งหลายรวมพลังกันณจุดนี้พลังแห่งแรทั้ง3อัน กำเนิดณบัดนี้ ไป โอ้โห อย่างนี้ โอเคเรามาดูผลประกอบการของเรา นี่ถูกใจอันเดียวนะครับถูกใจอันเดียว R301 นี่อันนี้โอ้โหโคตรเท่อะ The Last Spartan โอ้โหอันสุดท้ายด้วย เฮ้ยสวยนะ ถือว่าไม่แย่นะโอเคนะครับถูกใจถูกใจ นี่ติด biker เมื่อกี้ได้ไหม เฮ้ยหน้ากากไม่เอาอยากได้ biker แล้วมันเป็นเฉพาะปืน นี่อะ biker นี่อุ้ยของจริงนี่ ก็ติดดิติดไงนี่อ่ะติดไปดิ <laughs> โอเค เอาอะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ยสีดำชอบสีดำอยู่แล้วสวย สีเขียวอะไรเนี่ยโอ้โหนี่แหละ นี่ดีกว่า มาต่อไป โว้ สีนี้กับ สีที่ได้มาใหม่ เฮ้ย นี่แหละติงต้องกว่าอันนี้แหละ <laughs> อันนี้ผมก็ได้มาอันนี้ใช่ไหมโอ้ยอันนี้สวยแล้ว อันนี้สวยแล้วโอเคอันนี้แหละ L Star นี่ผมเปลี่ยนมาแล้วนี่ โอเค ไม่เอานี้เมื่อกี้ได้ใหม่มาสีแบบงองแงงอ่ะเฮ้ยอันนี้นี่หว่านี่ <laughs> โทษครับ เอาละแล้วก็ skin นี่เราได้ตัวนี้มานะครับนี่ โอ้โห นี่ได้พวกอันนี้มา เนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่เท่กว่าหรอ สีฟ้าด้วย ก็ใส่ไปดิ ได้อะไรอีก อ๋ออันนี้แหละได้มาใหม่อ้าวได้อะไร
I plan on getting. I want your heart. I can slice it up.
อ๋อเนี่ยแหละ ไม่ใส่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับถือว่า เฟลครับไม่ได้ที่อยากได้เลย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทั้ง 69 คนนะครับในปีที่แล้ว <laughs> ถึงผมจะไม่ได้ทำคลิปแค่ช่วงเดียว ตอนหลังมัน เจออะไรหลายเรื่องครับคดีอกหัก <laughs> ก็เลยไม่อยากทำอะไรเลยนอนโง่ๆเรียนไปวันๆสำหรับปีนี้ก็จะพยายามทำให้ดีครับเพื่อ เอาชนะ คนที่ทิ้งผมไป เขาจะได้กลับมา <laughs> ผมพูดซะสวยหรูแต่ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้ด้วยนะครับคิดยังไงก็ได้งานครับไม่ผิดหวังอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่พูดไปแล้วนี่หว่าตอนต้นคลิป ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมจนจบก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยกันนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ เอาพี่อายุเท่าไหร่เป็นคนจังหวัดอะไรถามได้ถามตลอดผมจะอ่านแล้วก็ จะตอบให้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคืนนี้ลาไปก่อนดึกแล้วนอน บ๊ายบาย